สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะฝนได้หอยแครงยักษ์นะคะ หรือว่าคล้ายๆกับหอยแครงคันไถที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าของเมืองนอกจะลูกใหญ่มาก อันนี้เดี๋ยวจะมาลวกนะคะ วิธีการลวกก็คือต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็เอาหอยแครงลงไปนะคะ แค่รอให้เขาอ้า เขาก็จะสุกแล้วก็รีบตักขึ้นมาเลยนะคะ จะได้แบบสุกพอดีค่ะ อันนี้คือเอ่อเป็นหอยแครงที่แบบรสชาติคล้ายๆหอยแครงบ้านเรานั่นแหละค่ะ แต่ก็อร่อยนะคะ อร่อยเหมือนกันแค่แบบหอยที่เนี่ยมันใหญ่กว่าแค่นั้นเองค่ะ นี่คือเป็นซีฟู้ดแบบเมนูโปรดฝนเลยนะคะ ถ้าคิดถึงเมืองไทยคิดถึงอะไร ก็คิดถึงหอยแครงค่ะ อยากกินอาหารซีฟู้ด แต่ก็อยู่ที่นี่ก็มีกินประจำค่ะ ก็ไม่ถึงกับประจำค่ะ นานๆมาที แต่ก็มาทีก็ทำให้เรากินได้แบบว่า ก็หายอยากไปเหมือนกันค่ะ คือลูกใหญ่มาก อ่า เริ่ม อ่า นี่คือสุกแล้วนะคะ เริ่มอ้าละ อันนี้แสดงว่าถ้าเกิดเขาอ้าแบบนี้แสดงว่าสุกแล้วก็มันก็จะตักขึ้นไปก่อน แล้วก็จะเอาไว้พักไว้ล้างน้ำเย็นนะคะ นอกน้ำเย็น เนี่ยค่ะ พี่ไม้ซื้อมาให้นะคะ กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวมั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว เออ ไม่กล้าบอกราคานะคะ แต่ก็นะ นานๆกินทีก็ไม่เสียดายตังค์หรอกค่ะ ทำงานมาเราก็ต้องซื้ออะไรที่เราอยากกินนะเนาะ นี่สุกแล้ว อย่างนี้คือสุกแล้วนะคะ ไม่ต้องลวกนานนะคะ พอเขาเริ่มอ้าก็โอเค ถือว่าใช้ได้ ก็กิน กิน ฝนกินไปประมาณสาม สามตัวก็อิ่มค่ะ อีกสามตัวก็เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปล้างน้ำเย็นกันค่ะ นี่เลย ไม่มีอะไรนะคะ เมืองนอกก็จะมีก๊อกบ้านที่ที่บ้านก็จะเป็นก๊อกแบบน้ำเย็นก็เย็นเย็นค่ะ แล้วก็น้ำร้อนก็จะร้อนร้อนนะคะ น้ำก๊อกที่เนี่ยค่ะ เนี่ยก็จะเอาน้ำเย็นเย็นจริงๆนะคะ ล้างอย่างนี้แหละค่ะ วันนี้ไม่ได้มาทำ ไม่ได้มากินโชว์นะคะ มา อ่า ทำให้ดูเฉยๆค่ะ นอกจากจะกินหอยแครงวันนี้ผมก็กิน ทุเรียนด้วยค่ะ กินทุเรียนแช่แข็งนะคะ ก็ผมก็ทำข้าวเหนียวทุเรียนกินค่ะ เนี่ยหลังจากที่กินหอยแครงก็จะกินข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ คืออากาศที่นี่ก็ยังหนาวติดลบอยู่ค่ะ หิมะยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ จะสิ้นเดือนเมษาแล้วค่ะ แล้วก็เลยอ่ายังสะสมไขมันอยู่ <laughs> ไม่ค่อยได้ออกกล้อง เพราะว่าช่วงนี้กินเยอะค่ะ น้ำหนักขึ้นเยอะมากค่ะ โอเคค่ะ นี่คือเป็นน้ำจิ้มถั่วนะคะ น้ำจิ้มถั่วแบบ ซีฟู้ดค่ะ แต่ใส่ถั่วลงไป ปกติถ้าเป็นบ้านผมก็จะใส่ไข่ต้มลงไป แต่วันนี้ไม่ได้ใส่เพราะว่าอยาก เก็บน้ำจิ้มไว้กินนานๆนะคะ โอ้โห เนี่ยพูดไปน้ำลายไหลไป กว่าจะได้กิน แล้วก็มีขนมจีน มีไข่ต้ม กินคนเดียวนะคะเนี่ย คือถ้าใครเจอตัวจริงฝนตอนนี้ถ้าอ้วนขึ้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ก็เนาะ เป็นหมีสาวก็ต้องเพิ่มไขมันปกตินะคะ โอเคค่ะทุกคน ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขออนุญาตไปกินแล้วค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย